คือต่อสู้ให้ได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยครับหรือพูดง่ายๆว่าต่อสู้เพื่อเปลี่ยนระบอบนั่นแหละ ดังนั้นไม่ว่าไม่ว่าตระกูลไหนไม่ว่าใครถ้าจะมาร่วมด้วยหรือก็ต้องมาขึ้นต่อนะขึ้นต่อแนวทางขึ้นต่อหลักการ นะครับ นี่แหละครับ ดังนั้นบางคนที่ยังติดใจสงสัยโดยเฉพาะพวกเราบางคนที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะ ผมก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยว่าวันนี้เนี่ยนะครับ คนที่อยู่บนสุดของเสรีไทยนั้น ก็คือคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณครับ นะและที่อยู่สูงกว่าคุณจารุพงษ์และอยู่สูงกว่าทุกคนก็คือแนวทางนะ และก็ยุทธศาสตร์ของเสรีไทยซึ่งเขาได้ประกาศไปแล้วนะตามแถลงการต่างๆนั่นแหละ นะท่านก็ไปดู นั่นแหละครับคืออยู่สูงสุดถ้าการขึ้นต่อนะคือขึ้นต่อตรงนั้นไม่ได้ไปขึ้นต่อบุคคลไม่ว่าขึ้นต่อทักษิณหรือขึ้นต่อใครขึ้นไม่ได้ทั้งนั้นนะแต่ไปขึ้นต่อแนวทางและขึ้นต่อหลักการขึ้นต่อยุทธศาสตร์ที่ได้วางไว้แล้วครับ ดังนั้นท่านอย่าไปติดใจสงสัยในเรื่องอื่นนะ เอาล่ะครับ อืมทีนี้ พี่บุตรชายครับ
ครับ
มีเรื่อง ทีนี้เรากลับมาเรื่องเดิมนิดหน่อยที่เราพูดถึง
ครับ
น้องนะน้องกฤษสุดาใช่ไหมเมื่อวานเนี้ยวันซืนเนี้ยนะที่เราพูดถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้ออกมาออกมา เห็นว่าคุณจอมเพชรประดับสัมภาษณ์เอามาออก เอามาออกข่าวแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่ว่านะที่ว่าที่ว่าที่ว่านะ สบายจนไม่รู้จะพูดอย่างไรเนี่ยนะ นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับ ยังมีคนที่โดนนะยังมีคนที่โดนอุ้มไป นะโดยไม่ได้แจ้งนะอะไรเลย ไม่ได้แจ้งให้ไปรายงานตัวไม่ได้แจ้งให้ไปมอบตัวแต่อยู่ๆก็มาอุ้มไปและวันนี้ก็ยังหาตัวไม่เจอก็อีกหลายคน และนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งนะของคุณกฤษสุดา ที่วันนี้ได้ออกนอกประเทศและกำลังขอเรื่องทำเรื่องลี้ภัยอยู่เนี่ยนะครับ ท่านก็เห็นแล้วว่าวันนี้เนี่ยรีบออกมาปฏิเสธกันใหญ่ คุณไม่ต้องปฏิเสธหรอกครับ เรื่องนี้เท่าที่ผมคุยกับนะองค์กรสิทธิมนุษยชนในต่างประเทศเนี่ย หลายองค์กรเขารู้หมดแล้วครับว่ามันเป็นเรื่องจริง ดังนั้นเนี่ยขอเรียนไปถึงพี่น้องประชาชน ไม่ว่าเอานายตำรวจเอานายทหาร นะที่ออกมาปฏิเสธ นะหาว่าคุณกฤษสุดานะ เป็นคนเต้าข่าวขึ้นมาตั้งข่าวขึ้นมาสร้างเรื่องขึ้นมาโกหกมดเท็จนะ ขอให้รับรู้ไว้ด้วยว่าวันนี้องค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะครับเขารู้หมดแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ นี่แหละครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงหรอกครับเอาเรื่องนี้นะครับ หน้าที่ของเราวันนี้มันจะพูดอะไรมันพูดไปนะไม่ว่าทหารไม่ว่าตำรวจนะ พูดอะไรก็พูดไป นะแต่เราเอาเผยแพร่ให้มาก นะเหมือนกับที่มันบอกว่าไอ้เนี่ยจะดำเนินการในพวกนะพวกล้มเจ้านั่นแหละนะดร.เพียงดินคุณอเนกออกมานะแถลงวันนั้นนะ ก็เอาไปเผยแพร่ให้มากขึ้นนะ เรื่องของคุณคุณสุดาก็เอาไปเผยแพร่ให้มากขึ้น อ่านะ นี่แหละครับไม่ต้องไปทำอะไรมากหรอกครับแล้วก็อย่าไปเครียดกับมัน แต่ขยันอธิบายขยันบอกประชาชนขยันชี้ให้เขาเห็น ว่ามันทำความเลวระยำยังไงอะไรยังไง นะครับสู้กันอย่างนี้เนี่ยมันไม่ต้องใช้ปืนแล้วไม่ต้องใช้รถถังออกมายิงกันเนี่ยเราไม่กลัวหรอกครับและเราก็ไม่ได้เสียเปรียบด้วยเพราะว่ามันเป็นฝ่ายทำความชั่วทำความเลวทำความผิดไอ้เราเป็นผู้ถูกกระทำเราก็นะเราก็ร้องประชาชนร้องต่อโลก นะครับมันอยู่ได้นานแค่ไหนให้มันรู้กันสิครับ ผมไม่เชื่อแล้วว่าไอ้คนทำเลวทำชั่วจนนะประจานไปทั้งโลกเนี่ยมันจะอยู่ได้นานเนี่ยผมไม่เชื่อหรอก นะท่านผู้ฟัง เอาละทีนี้ มาถึงเรื่อง มีคนเขาก็ตั้งคำถามมานะแบบอยู่ใจ ว่าทำไมเนี่ยเปรมมันถึงอยู่ยงคงกระพันเหลือเกินทำไม ทำไมกษัตริย์เนี่ยนะ ถึงไว้ใจเปรมเหลือเกินแม้กระทั่งลูกชายตัวเองแท้ๆลูกชายที่ทำออกมาเป็นลูกเนี่ยนะฟ้าชายเนี่ยก็ยังไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจ นะ ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจแต่ทำไมไว้ใจเปรมเหลือเกิน เออพี่อุทัยครับ เพราะอะไรล่ะครับพี่อุทัย
ท่านนี่ครับอาจารย์พอรู้ไหมครับ
อ่า ผมวันนี้เนี่ย พอดีมีนายทหารท่านหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ผมได้ฟังมาหลายครั้งแล้วจากผู้นะที่เกี่ยวข้อง เพราะจริงๆแล้วพลเอกเปรมกับทางผมเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้ห่างไม่ได้ไกลนะ แต่ว่าระยะหลังเนี่ยมันก็อยู่คนละขั้วกัน ก็มีนายทหารคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟัง นะท่านผู้ฟัง ว่าสาเหตุที่กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยนะเกรงใจเปรมเนี่ยนะ อืมเกรงใจมากเลยนะ แม้กระทั่งลูกๆเนี่ยนะยังเกรงใจไม่เท่าเปรมเลยและเปรมวันนี้ที่อยู่ได้เนี่ย เปรมวันนี้ที่อยู่ได้เนี่ยที่บางคนบอกว่าโอ้ยเปรมเนี่ยนะ เสียตบวิ่งไปแล้วนะ ไม่กล้าหือแล้วอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เชียร์เสียกันยกใหญ่ไงอยู่ใจ เนี่ยวันนี้เนี่ยเห็นชัดไปแล้วว่าเปรมเนี่ยยังมีอิทธิพลยังมีอำนาจเหนืออยู่ และวันนี้ที่มีคนถามมาว่าเนี่ยแล้วทำไมเปรมมันถึงมีอำนาจอิทธิพลเหนือกษัตริย์กษัตริย์ถึงไว้ใจเหลือเกินกษัตริย์ภูมิพลไว้ใจเปรมเหลือเกินดูเหมือนว่านะเปรมเนี่ยนะเหนือกว่ากษัตริย์เลยซ้ำไป จริงๆตอนนี้รัชกาลที่เก้าเนี่ยนะเปรมเหนือกว่ากษัตริย์นะพี่อุทัย
ใช่ครับ
เปรมเหนือกว่ากษัตริย์จริงๆนะครับท่านผู้ฟัง ประยุทธ์ก็เหนือกว่ากษัตริย์ตอนนี้เพราะว่ากษัตริย์วันนี้จะต้องอาศัยคนพวกนี้ เพราะว่าประชาชนวันนี้เนี่ยเขาไม่เอาแล้วนะ คนค่อนประเทศเขาไม่เอานะเพียงแต่ว่าเขายังไม่กล้าแสดงออก ก็บอกแล้วว่าที่เขายังไม่กล้าแสดงออกว่าไม่เอากษัตริย์เนี่ยเพราะอะไร นะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย เขาทำให้คนนั้นโง่ คนจนแล้วก็คนกลัวสามอย่าง นี่คือประชาชนเนี่ยนะประชาชนเนี่ยนะ เขาปกครองประชาชนโดยทำให้ประชาชนโง่ประชาชนจนและประชาชนกลัว และนักการเมืองเนี่ยนะเขาทำให้นักการเมืองเนี่ยกลายเป็นนะ คนโกง นะ นักการเมืองเนี่ยเขาบอกโกงเลวขายชาติล้มเจ้า นี่คือยุทธศาสตร์ของเขาที่ผมบอกไปแล้วว่าถ้ากับประชาชนเนี่ย ประชาชนเนี่ยก็ทำให้โง่ให้จนแล้วก็ให้กลัวสามอย่าง ปกครองได้เลยครับ พอโง่พอจนพอกลัวปั๊บปกครองง่าย นักการเมือง นะเขาทำให้คนเข้าใจว่านักการเมืองคือคนโกงคนเลวคนขายชาติและก็คนล้มเจ้า นี่ครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้ คนไทยเราอยู่ในภาวะเนี่ยนะครับโง่จนกลัว โกงเลวขายชาติล้มเจ้า เป็นนักการเมืองก็นะ พอเป็นนักการเมืองขึ้นมาก็กลายเป็นว่าไอ้พวกโกงพวกเลวพวกขายชาติพวกล้มเจ้า นะ พอเป็นประชาชนนะ พอเป็นประชาชนก็คือเป็นคนโง่ทำให้ประชาชนโง่งมงายทำให้ประชาชนยากจนและก็ทำประชาชนกลัว นี่ครับท่านผู้ฟังครับ เปรมวันนี้เนี่ย ที่อยู่ได้ นะเป็นใหญ่และก็ดูเหมือนว่าจะใหญ่กว่าเจ้าด้วย ใครบอกว่าเจ้าอยู่สูงสุดใช่อยู่สูงสุดแต่เปรมมันใหญ่กว่าไอ้สูงกว่าก็ใหญ่กว่าเนี่ยนั่นมันคนละเรื่องกันนะ แล้ววันนี้เจ้าก็ต้องแคร์เปรม เปรมเอายังไงเนี่ยเจ้าก็ต้องเอาอย่างนั้น มีคนถามมาก็ต้องตอบกันนะครับ เพราะท่านผมเชื่อว่าท่านก็กำลังรับรอฟังอยู่ว่าเพราะอะไร อันนี้ผมได้รับคำยืนยันจากนายทหารคนหนึ่งนะ ซึ่งรู้จักใกล้ชิดกับพลเอกเปรมเป็นอย่างดีและก็อยู่ในแวดวงการเมืองนะในระดับลึกคนหนึ่ง พี่บุตรชายคงจำได้นะณรงค์เดชที่ไปตายที่อเมริกาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ตอนนั้นเนี่ยเขามีข่าวใช่ไหมว่าณรงค์เดชกับกับสมเด็จเนี่ยนะกับเมียกับเมียของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยสมเด็จเนี่ยราชินีเนี่ย เขามีการรักใคร่ชอบพอกันเป็นพิเศษนะพี่อุทัย อ่าพี่อุทัยได้ข่าวนี่ไหม
เขาเรียกว่าชูรักครับอาจารย์
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชูรักยิ่งกว่าสนธิปาวานลาดเบียอีกครับ
เออครับ ท่านผู้ฟังครับ นี่นี่นี่เราไม่ได้ไม่ได้มานั่ง ว่าอะไรใครนะแต่ว่าผมกำลังจะอธิบายท่านเป็นขั้นเป็นตอน นะแล้วก็ท่านก็รู้สึกว่ารำคาญผมพอสมควรนั่นแหละเพราะผมไม่ยอมบอกสักที นะ ผมค่อยๆบอกอย่างเงี้ยนะยั่วน้ำลายท่านไปก่อน ณรงค์เดชเนี่ยนะที่ตายเนี่ย ท่านอยากจะรู้ไหมว่าใครล่ะที่รับ ที่รับงานนี้ไปรับผิดชอบทำงานนี้ ณรงค์เดชเนี่ย ก็นั่นแหละที่พี่บุตรสายพูดนั่นแหละ คนใกล้ชิดคนวงในเนี่ยเขารู้ว่าราชินีกับณรงค์เดชเนี่ย เป็นยังไงกัน กษัตริย์ภูมิพล นะทั้งแค้นทั้งหึง ทั้งโกรธ แต่ไม่รู้จะทำอะไรได้ ในที่สุดก็มีนะ ก็มีคนเก่งคนหนึ่งนะที่อุทัย รับอาสาภูมิพลไปจัดการณรงค์เดชนะพี่อุทัย
ครับ
คนคนนั้นก็คือตาเปรมเนี่ยนะเปรมติณสูลานนท์นี่แหละ ดังนั้นเปรมเนี่ยนะ กับรัชกาลที่เก้าเนี่ย มันเหมือนมันเหมือนคนคนเดียวกัน ภูมิพลถึงเห็นเปรมเนี่ยได้ดีกว่าลูกไว้ใจเปรมมากกว่าลูกชาย เพราะเปรมเนี่ยนะสังหารนะ เปรมเนี่ยนะไม่ได้สังหารเองนะครับไม่ได้ฉีดยาเองนะครับ แต่เปรมนี่แหละครับที่เป็นคนที่รักงานนี้ไปและไปทำจนนั่นนะ ไปฉีดยาตายฉีดเอาฟองอากาศเข้าไปในเลือดอะไรต่ออะไรเนี่ยนั่น นี่ฝีมือเปรมนะ แต่นั้นนี่แหละครับไอ้คนที่ถามมานี่เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ท่านถามมาเนี่ยนะ ว่าทำไมเนี่ยกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยนะ ถึง เกรงใจเปรมเหลือเกินแล้ววันนี้ทำไมเปรมถึงใหญ่ครับฟ้าครับประเทศครับแผ่นดิน ท่านคงจำกันได้ ในสมัยที่เปรมสมัยก่อนนี่เปรมกับคึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ย คึกฤทธิ์ปราโมชนี่กับเปรมเนี่ยถือว่าโอ้โหนะ รักใคร่ชอบพอกันจนโอ้โหมีคนอิจฉาก็แล้วกัน แต่วันดีคืนดีขึ้นมาเนี่ยนะ ปรากฏว่านะคึกฤทธิ์ปราโมช ที่ใครๆก็บอกว่าเจ๋งเป้งกับวังเจ๋งเป้งกับในหลวงเนี่ย เกิดแตกคอกับพลเอกเปรมครับ ปรากฏว่าคึกฤทธิ์เสียหมาเลยครับ เพราะว่ากษัตริย์ภูมิพลเนี่ยก็เอากับเปรม คึกฤทธิ์เสียคนเลยนะตอนนั้นนะ ถ้าใครยังจำได้นะคึกฤทธิ์บอกเลยนะไม่เอาแล้วไม่อุ้มแล้วนะ แต่ที่ไหนได้ฮะ เปรมเขาก็ไม่เอา เขาก็ไม่งอคึกฤทธิ์แล้วคึกฤทธิ์เสียคนเสียหมานะ นี่แหละครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะให้เราได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยไอ้ระบบกษัตริย์ไทยเรานี้แล้วก็ตัวกษัตริย์วันนี้เนี่ย ทำทุกอย่างเนี่ยนะครับสนองตัณหาของตัวเองทำได้ทั้งนั้น นี่แค่เรื่องบุคคลนะที่เกี่ยวข้องกับเมียตัวเองทำได้ขนาดนี้ มามองถึงเรื่องประชาชนสิครับ สิบสี่ตุลาเป็นไงครับ บอกแล้วฮะกลัวถนอมประภาสณรงค์จับมือกันเดี๋ยวโอ้โหกลัวจะเอาไม่อยู่ก็วางแผนเล่นซะ เอานักศึกษานะออกหน้า เล่นงานถนอมประภาสณรงค์เสร็จนะสามปีให้หลัง ก็ปราบฆ่านักศึกษาที่เคยช่วยล้มนะถนอมประภาสณรงค์นั่นแหละ พอหกตุลาหนึ่งเก้าไปไงครับ กษัตริย์อยู่เบื้องหลังทั้งนั้น นี่นะครับท่านผู้ฟังครับกษัตริย์อยู่เบื้องหลังทั้งนั้นที่บอกว่ากษัตริย์ไทยโหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆยาวมาจนถึงพฤษภาธมิฬยาวมาจนถึงปีห้าสามราชประสงค์ ไม่ออกมาพูดไม่ออกมาห้ามสักคำหนึ่ง ว่าคนไทยด้วยกันไม่อยากเห็นคนไทยต้องเสียเลือดเสียเนื้อไม่มีพูดเลยครับ ปล่อยให้รัฐบาลอภิสิทธิ์ปล่อยทหารยิงฆ่าประชาชน และก็นั่นนะเชิญอภิสิทธิ์นะเข้า